ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเป้ babyposie เป้นะคะ วันนี้เนี่ยเป้ตื่นเต้นมาก เพราะวันนี้เราจะมาทำ haul กระเป๋าพร้อมกันเลย เป้ได้กระเป๋ามา 2 ใบนะคะ เป็นสัญชาติสวีเดน เป็นกระเป๋าที่เรียกว่าถ้าเปิดไปแล้วเนี่ย ทุกคนจะต้องกรี๊ดวีดวายแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยจ้า นี่จ้า gastonluga นะคะ เป็นกระเป๋าสัญชาติสวีเดนนั่นเอง วันนี้เนี่ยเป้ได้มา 2 ใบนะคะ คือแบรนด์นี้เนี่ยเท่าที่เป้สังเกตเห็นใน IG นะ เพื่อนๆสามารถไปสั่งซื้อได้ในเว็บเขาก็ได้นะคะ เป้คิดว่าสไตล์กระเป๋าของเขาเนี่ยมีความหลากหลายมาก แต่คอนเซปต์เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบท่องเที่ยว หรือว่าคนที่ชอบพกของเยอะนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกระเป๋าแบบใบใหญ่ๆ เน้นการใช้งานนะคะ ว่าแบบใช้งานคงทนพกของได้เยอะนะคะ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่สำหรับตัวผู้หญิงมากเกินไปนะคะ ก็คือทั้งผู้ชายผู้หญิงใช้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเฮ้ยแกมันดีขนาดนี้ เราก็เลยได้มา 2 ใบเลยจ้า แล้วถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถกรอกโค้ด babyposie นะคะ เข้าไปลด 15% แก เยอะมากก็คือไปสั่งซื้อได้ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมา Open Box กันเลย haul box กันเลยว่าเฮ้ยเราได้อะไรมาบ้าง เอากล่องไหนก่อนดี TikTok เอากล่องนี้ก่อนดีกว่านะคะ ชิงกล่องเขาเนี่ยโหมีความแบบ professional อะมีความแบบห่อมาอย่างดีแล้วนี่นะคะ ก็คือซีลมาอย่างดีจ้า เหมือนเราแกะขนมเลยอะข้างนอกก็คือจะเขียนว่า gastonluga สต็อกโฮล์มสวีเดนนะคะ เราจะมา ASMR แกะกระเป๋านิดนึง My God บ้าบอ Oh my gosh Oh my gosh เปิดออกมาทุกคน นี่ อันนี้นะคะ กล่องเขาก็ Anywhere with gastonluga นะคะ แล้วก็นี่จ้า ชึ้ง อันนี้คือตัวกระเป๋าเนาะ แล้วก็กล่องเขามีความหรูหรามาก เอาจริงๆไม่กล้าทิ้งกล่อง อ่ะ IG gastonluga นะคะ แล้วก็ www ที่ไปสั่งซื้อได้ก็คือ gastonluga.com โอเค อ่ะ เปิดออกมาเราจะเห็นเป็นนี่นะคะ กระเป๋าผ้า ใส่กระเป๋าอีกทีนึง ซึ่งข้างหน้าก็มี gastonluga สต็อกโฮล์มสวีเดนเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นโลโก้ของเขา โอ้ my gosh ใบนี้เป้รอมาก ชอบมากๆ มันเป็นทรงที่แบบ เห็นแล้วแบบ hit my heart อะเห็นแล้วแบบถูกใจอะ อ่ะแพ็คมาอย่างดีนะ เราแกะพวกอันนี้ออกก่อนดีกว่า กระดาษ เฮ้ยเขาแพ็ค <laughs> มาดีมากจริงๆ กระดาษหนึ่งแล้วก็มีป้ายห้อยมาด้วย นี่ อ๋อ อ๋อ คืออันนี้สามารถเปาะออกมาได้เลยนะคะ อ่ะ ทิ้งกระดาษหมดแล้วเรียบร้อย อุ้ย ข้างหลังเขาก็พันสายมาด้วย เราก็ฉีกเลยจ้า ไม่ต้องเกรงใจ เพราะว่าของเราแล้ว ว้าย อันนี้ฉีกสาย ไป มา ดูที่ตั้งแต่ด้านหน้าก่อนเลยนะ โอ้ย my god มันเป็นแบบ อุ๊ย เนื้อผ้ามันดีอะ เนื้อผ้าอย่างเงี้ย เป้คิดว่ามีความกันน้ำด้วยนะคะ มันไม่ใช่แบบ เชิงแบบผ้าล่มนะ แต่ว่ามันเป็นผ้าที่เป้คิดว่ามันกันน้ำ แล้วข้างนอกเนี่ยก็มีความเป็นหนังอย่างงี้ แล้วก็ด้วยความดีไซน์นะคะ สีดำทอง ตัวเนี้ยเหมาะมากกับคนที่แบบไม่ได้แต่งตัวแฟชั่นจ๋า หรือว่าแบบเหมาะกับการพกไปเที่ยวลำลอง และเหมาะกับการพกไปทำงานด้วยซ้ำ ก็คือเหมาะกับทุกโอกาสเลย สีนี้นะ แล้วก็แบบนี้เป้คิดว่า มันใช้ทุกโอกาสจริง เปิดมา ข้างในนะคะ จะเป็นสีเลือดหมู ฟึบ นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลย เป็นสีเลือดหมูนะคะ แล้วก็เป็นผ้านะคะ แล้วก็มีบุ โลโก้ gaston luga ด้วย เห็นไหม อ่ะ เห็นไหม โลโก้นะคะ คือดูดีมากอ่ะ ก็คือสมราคานะคะ แล้วก็นี่นะ มี2ช่องนะคะ มีอีกช่องหนึ่งที่จะแบบมีตีนตุ๊กแกแปะๆนะคะ ก็คือแบบเป็นช่องที่ เรียกว่าลึกไหม เฮ้ย มันก็เป็นช่องลึกนะ แต่ว่าจะใส่ของได้น้อยกว่าอีกช่องหนึ่ง เดี๋ยวจะลองใส่ของให้ดูนะคะ ก็คือ ชีวิตเป้ไม่พกอะไรเยอะ เมื่อก่อนอะบ้าหอบฟาง แต่นี้ก็คือมีแค่ iPad iPhone Power Bank จบ อุ๊ย iPad ใส่ได้พอดี แก iPad ใส่ได้พอดี แล้วก็หนังสือนะ หนังสือที่ต้องพกไปเรียน หุยใส่ได้ ดูดิทุกคน มันแบบมันโคตรพอดีอะหรือแล้วก็ในช่องเล็กเนี่ยสามารถใส่เป็นอะไรที่แบบสำคัญหยิบง่ายๆ ต้องหยิบบ่อยๆ เช่นกระเป๋าตังค์ลิปสติก คีย์การ์ดอะไรเนี่ย ก็คือใส่ช่องนี้ไปเลยนางก็จะมีตีนตุ๊กแกล็อกไว้ให้ด้วยนะคะ หุยแต่ว่าชอบมากตรงที่ เฮ้ยนางใบเล็กแต่ใส่ iPad ได้ ก็คือเลิศ เลิศแล้ว แล้วเรามารูดกัน ชึ้ง กิมมิกอีกอย่างหนึ่งของน้องใบนี้นะคะ ก็คือรูดปิดไปเลยค่ะ รูดปิดแล้วแน่นด้วยนะ ดูดิ แน่นเลยก็คือของก็จะหกไม่ได้ จะเทให้ดู เนี่ย ทุกอย่างอยู่ในนี้แน่นๆเลยนะคะ หกไม่ได้อะแล้วเราก็พอใส่ของนะนี่คือ อันนี้คือสภาพจริงเลยนะ ที่เวลาเป้จะพกของนะคะ อ่ะแปะไป อ่ะมันก็จะเป็นทรงสวยเหมือนเดิมแล้ว ข้างหลังนะคะ จะมีอีกทุกคน มีสาย2สายเอาไว้ให้เราสะพายเนาะ เดี๋ยวก็จะสะพายให้ดูแล้วกัน แล้วก็นี่มีช่องอีกช่องนึงเห็นไหม เป็นช่องเลือดหมูนะคะ สามารถแหย่มือเข้าไป เอาแหย่เข้าไปได้ทั้งมือนะ แต่ว่าช่องนี้มันไม่มีซิปนะทุกคน ก็คือจะใส่อะไรอะต้องระวังนะคะ กลัวมันจะร่วงออกมา มันไม่มีซิปไม่มีอะไรเนาะ เลิศปัง เอ้ยมีแอบมีคำว่าสวีเดนตรงนี้มีธงชาติตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ เฮ้ยเป้ชอบใบนี้มากเลยอะข้างหน้าก็นี่ gastonluga ที่เป็นทองทอง เอ้าเราลืมล็อกข้างหน้าไปเลยเหรอ เฮ้ยนางมีหลายช่องจัดอะนี่อะไรสำคัญจริงๆมาใส่ตรงนี้ เป็นช่องใส่ของนะคะ นี่มีช่องใส่ของตรงนี้ ปัง เอาจริงๆถ้าแบบไม่แอบดูราคาเลยนะ สาบานเลย คิดว่าไปเป็นหมื่น เฮ้ย มันแบบดูดีมากจริงๆอะแล้วก็หมดแล้วมั้ง สำหรับใบนี้นะคะ ทรงสวยอะไรสวย ใบนี้เนี่ยเหมือนเขาจะมีหลายสีอยู่ สีน้ำตาลก็สวย สะพายเหรอ สะพายข้างหน้าก็ได้ สะพายข้างหลังก็ได้ หรือว่าจะเป็นสะพายข้างแบบนี้ ก็ได้ ไป มาอีกใบหนึ่งแล้วกัน ชิง เราต้อง ASMR เหมือนเดิมไหม ไม่ต้องมั้ง
Tu rêves de moi. Je rêve que tu rêves de moi.
<laughs> เราเล่น อ่ะ
Alors je vais tenter
เปิดออกมาเหมือนใบตะกี้เลย ก็คือนี่นะคะ กล่องที่ดูดีมาก
Prête à tomber amoureuse.
ชิง อย่างนี้เลย ในกล่องนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว โอเค แล้วก็นี่เป็นกระเป๋าผ้าเหมือนเดิมนะคะ gastonluga สต็อกโฮล์ม สวีเดนนะ โลโก้ อีกใบหนึ่งที่ฉันเลือกมาก็คือแบบนี้นี่เอง สวยมาก อันนี้เป็นผ้าเลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราแกะกันข้างหลังนะ มันก็จะล็อกมาดีๆแบบตะกี้นั่นแหละ เปิด โอ้ my gosh <sighs> ชอบกินไหม เฮ้ย <laughs> มาใบนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลดำขนาด 13 นิ้วนะ ก็จะมีความใหญ่กว่าใบนี้นะ เท่าที่เป้สังเกตนะ เหมือนมันจะใหญ่กว่า อันนี้ขนาดเท่ากระดาษ A5 แต่ว่าอันนี้ขนาด 13 นิ้ว เปิดขึ้นมานะคะ อ่ะข้างนอกให้ดูก่อน มันเป็นหนังสีน้ำตาลนะ แล้วก็ข้างนอกนี่นะคะ เป็นผ้าสีดำ เป็นเนื้อผ้าเลย ไม่เหมือนอันตะกี้นะคะ นี่ อ่ะ ก็จะให้ดู ให้เพื่อนเห็น texture แล้วก็สายนะ สายหนังสีน้ำตาล สวยมาก ข้างหลังมีช่องเหมือนเดิมจ้า ช่องข้างในไม่ใช่สีเลือดหมูนะคะ เป็นช่องสีดำ ไหนดู แหย่มือเข้าไปได้เยอะ โอ้ แหย่มือเข้าไปได้ขนาดนี้เลยจ้ะ ชอบความแบบ combination สีเขามากเลยอะแบบมันเข้ากันแล้วแบบผู้หญิงผู้ชายใช้ได้จริงๆ นี่นะคะ แล้วก็ข้างล่างรุ่นนี้นะคะ จะมีที่วางกระเป๋าด้วย ก็คือเพื่อนๆไม่ต้องกลัวกระเป๋าเลอะหรือเสียทรงใดๆนะ มันจะมีตุ่มเหล็กเอาไว้ด้วยนะคะ แบบเราวางที่ไหนก็ไม่เลอะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมี gastonluga Stockholm เป็นแบบโลโก้เขาเนาะ เปิดขึ้นมาเต้นแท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 นนี่ก็จะรูปแบบคล้ายๆกับใบนี้เลยนะคะ ซึ่งก็คือมันเป็นความชอบส่วนตัวที่เป้ชอบแบบนี้เนาะ อ่ะ อันนี้ก็รูดเหมือนเดิมนะคะ วิธีการรูดก็คือรูดมาอย่างนี้ แล้วดึงอันเนี้ยมาล็อก ชึบ ก็ดึงง่ายๆนะคะ เท่านี้ก็คือปิดแล้วกระเป๋าเราอุ้ยแกทรงสวยมาก อ่ะ รูดออกก็เปิดง่ายๆ ข้างในคล้ายกันนะคะ ก็คือมี2ช่อง มีช่องใหญ่ช่องหนึ่งอ่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบผ้าที่เป็นโลโก้ gastonluga เหมือนกัน แล้วก็อีกช่องเล็กนะ แต่ว่าช่องเล็กนี้มันจะไม่มีเรียกว่าอะไรอะตีนตุ๊กแกล็อกนะคะ ก็เป็นช่องแบนๆ สามารถใส่ของได้ และนอกจากนั้นนะ มันจะมีช่องเล็กกระจี๊ดอีกอะ เดี๋ยวซูมให้ดู ไม่รู้เพื่อนจะเห็นไหมนะ ตรงเนี้ย เห็นปะตรงเนี้ยมันมีกระเป๋าอีก เห็นปะเนี่ย มันมีกระเป๋าอีกข้างในนะคะ แบบ2รูเลยอะสามารถแบบใส่อะไรแบนๆเข้าไปได้เนาะปังมาก ปังไม่ไหว แล้วใบเนี้ยคือบรรจุได้เยอะมาก คือแบบใส่เสื้อผ้าไปต่างจังหวัดได้เลยนะ ไปว่า iPad เนี่ยไม่ต้องพูดถึง คืออีใบเนี้ยใส่เข้าไปในใบนี้ยังได้ <laughs> คือใบเนี้ยเป้ว่ามันพกได้เยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาลองใส่โน้ตบุ๊กดูว่าจะใส่ได้ไหมนะคะ อันนี้ก็คือโน้ตบุ๊กของเป้ถูกอัญเชิญมาแล้วนะ ชิง เฮ้ย แม่ คือหัวมันโผล่มานิดนึง แต่ถามว่าพกไปได้ไหม ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ ก็คือใบนี้ใหญ่จริงๆ แต่ใส่โน้ตบุ๊กได้ไหม สรุป ก็คือสรุปเลยใบนี้ใหญ่จริง แต่ใส่ถึงขั้นโน้ตบุ๊กไม่ได้นะคะ ชุบเอาออกมาด้วยความที่โน้ตบุ๊กเป้มันเป็นแบบ gaming โน้ตบุ๊กด้วย มันจะเป็นโน้ตบุ๊กที่ยาวกว่าชาวบ้านเขานะ มันก็เลยจะมีความแบบใส่ไม่ได้ แต่ถ้าโน้ตบุ๊กรุ่นที่แบบไม่ใช่ gaming ไม่แน่ใจต้องลองดูอะแต่ iPad ใส่ได้แน่นอนจ้า เพราะว่าใส่ได้ตั้งแต่ใบเล็กใบตะกี้แล้ว อันนี้ก็คือสบายมาก ดูดิ มีที่เหลือให้น้อง iPad นอนอีกต้องเยอะเลยนะคะ ก็คือรอดแล้วชีวิตเป้มี iPad ก็คือรอดแล้ว ปังไหมทุกคน haul กระเป๋าของเป้วันนี้นะคะ ถูกใจมากๆกระเป๋าจาก Gaston Luga 2ใบนี้รับรองว่าได้ใช้บ่อยได้ใช้จริง และ2ใบนี้มีความแบบเฮ้ยบรรจุของได้เยอะทั้งๆที่รูปร่างไม่ได้ใหญ่เทอะทะอะไรเลยนะคะ คิดว่าใบเนี้ยออกต่างจังหวัดได้เลย ใส่เสื้อผ้าไปได้เลย แต่ว่าใบเนี้ยก็คือแบบเอ้ยเราจะไปเที่ยวคาเฟ่แต่ว่าอุ้ยเป็นคนกล้องเยอะมือถือเยอะ power bank เยอะอะไรเยอะเอาไฟลอยอีกไมค์อีกอะไรอีก ใบนี้ก็เอาอยู่แล้ว ก็คือไปตามได้เนาะก็ตามที่แนะนำ2ใบนี้นะคะ เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยได้แต่งตัว แล้วก็แต่งตัวแบบไหนก็เข้าอยู่แล้ว แล้วมีความคลาสสิกนะ มีความแบบเลอะยากนะ เพราะว่าเป็นสีดำด้วยนะคะ แต่ว่าที่จริงอะกระเป๋าเขามีหลายรูปทรงหลายสีมาก เพื่อนๆสามารถเข้าไปช้อปปิ้งได้ที่ www.gastonluga นะคะ กระเป๋าสัญชาติสวีเดนกรอกโค้ด babyposie นะคะ ลดไปเลย 15% อ้ยยาปังนะ ใครอยากให้มา Open Box Open Bag อะไรอีกเนี่ย ก็คือคอมเมนต์มาข้างล่างเลยนะคะ ถ้าเป้มีความสามารถพอก็คือจะสอยมาให้ดูแบบนี้เลยสำหรับวันนี้ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย บาย